หมากอึฟักทองเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งนี่ ตัวใหญ่ๆ โอ้โห หลายอยู่ ประมาณ 10 โตนี่แหละพี่น้อง 12 โต นับแล้ว นี่ผักแกล้ม มีผักกาดกรอบ แล้วก็ฟักทอง <laughs> ต้มแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ไหลยังเด้ เสียงจะจุดๆ <coughs> อย่าไปรีบ แล้วก็ ลมยัง มา ข้าวก็มี ดินเข้าตาให้นะ มาพี่น้อง กุ้งแบบตัวใหญ่ หมากอึ หมากอึ ฟักทอง หมากอึน้อย หมากอึฟักทองเด้อจ้ะพี่น้อง ฟักทองน้อย ตำนี่ก็บ่ได้กินทุกมื้อหรอกพี่น้อง ตำบ่ได้หลายดอกพี่น้อง เอาเจาะนี่เบิ่งคือหลายเด้ เบิ่งก็คือเต็มถาดนี่ละ หัว ยกเข้าตาอีกรอบ มาจ้ะพี่น้อง แคบหมู แคบหมู ครับ เอาสองตัว ลูกสาวข้อยแพ้กุ้งพี่น้อง กินบ่ได้ <laughs> ปกติอยากกินเด้ พอกินแล้วก็ โอ๊ย แพ้ แม่กินได้ ทีแรกว่าจะชวนว่าแอร์เฮา เพิ่นอยากกินก้อยปลาพี่น้อง กุ้ง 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 น้ำตาข่อยย้อย โอ้ย พี่น้อง พักท้องกันยังเหลือ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเด้อจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า